และแล้วเวลาที่แฟนผีรอคอยก็คงมาถึงไปแล้วนั่นคือการประกาศแยกทางกับอดีตกุนซือของทีมอย่างโอเล่กุนนาโซชาภายหลังทำผลงานได้อย่างล้มเหลวในปีนี้ กระแสโอเล่เอากลายเป็นประเด็นร้อนแรงในหมู่เหล่าแฟนบอลของแมนยูเป็นอย่างมากเนื่องด้วยผลงานของทีมที่นับวันยิ่งทนไม่ได้กับความพ่ายแพ้ที่เริ่มหนักข้อและทวีความเลวร้ายมากขึ้นไปในทุกๆสัปดาห์แต่ทว่าบอร์ดบริหารแล้วหรือแม้แต่ตัวของกุนซือเองก็ยังไม่ได้มีใครออกมายืดอกรับผิดชอบจนกระทั่งฟางเส้นสุดท้ายมันมาขาดผึงในเกมบุกไปพ่ายวัตฟอร์ดแบบไร้ทางสู้4-1ก็ได้ขาดลงอย่างสมบูรณ์แบบราว 24 ชั่วโมงหลังจบเกมก็มีประกาศอย่างเป็นทางการในการแยกทางกับกุนซือชาวนอร์เวย์ผู้นี้ออกมาภายหลังประสบความล้มเหลวอย่างจงหนักแม้เขาจะเคยเป็นอดีตตำนานนักเตะที่แฟนบอลรักสุดขั้วหัวใจก็ตามในแง่มุมของการสวมหัวโขนเป็นผู้จัดการทีมก็ต้องยอมรับนะครับว่าโซชาไม่อาจครองใจแฟนบอลผีแดงได้อีกต่อไปแล้วตลอดระยะเวลา 3 ปีเขาไม่อาจเนรมิตให้สถานที่แห่งนี้ประสบความสำเร็จได้และยิ่งเวลาผ่านไปนะครับความชอบธรรมในการนั่งเก้าอี้กุนซือก็เหลือน้อยลงจนกระทั่งถึงวันที่ต้องเอ่ยปากอำลากันไปแต่ว่าในวันที่เขาถูกปลดออกจากตำแหน่งจริงๆนะครับยอมรับว่าในมุมมองของแฟนผีมันรู้สึกแปลกใจยังไงก็ไม่รู้แน่นอนว่าเพราะเขาคือตำนานของสถานที่แห่งนี้มันเลยทำให้ความโกรธแค้นที่สะสมมาหายไปในพริบตาภาพที่แฟนบอลแมนยูดักรอเพื่อสวมกอดเขามันตอกย้ำได้ดีเหลือเกินถึงความผูกพันใช่ครับความผูกพันนี้ไม่เกี่ยวกับในมุมมองผู้จัดการทีมแต่มันคือในบทบาทของฮีโร่ของสโมสรที่เคยขีดเขียนสร้างเรื่องราวมามากมายโดยมันได้ผ่านสตาร์ททั้งสองข้างให้กับทีมแห่งนี้ย้อนกลับไปโอเล่ กุนนาร์ โซชาแยกมาร่วมทัพปีศาจแดงเมื่อช่วงซัมเมอร์ปี 1996 ซึ่งในเวลานั้นนะครับไม่มีใครรู้จักเด็กน้อยคนนี้ทั้งในแง่ของนักฟุตบอลรวมไปถึงแง่ของฝีเท้าว่ามันเก่งกาจมากขนาดไหนกันแน่และสิ่งที่ต้องยอมรับในวันนั้นคือไม่มีใครเชื่อหรอกว่าเด็กจากนอร์เวย์คนนี้จะมาสร้างตำนานในถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ดเพราะว่าขนาดชื่อกว่าจะเรียกถูกก็ยังต้องถกเถียงกันเลยว่าจะต้องออกเสียงผ่ารูปากในรูปแบบไหนแน่นอนว่าโซชาต้องใช้ความพยายามในการพิสูจน์ตัวเองว่าดีพอในการลงเล่นให้กับสโมสรที่ยิ่งใหญ่ในการเป็นจิ๊กซอว์สำคัญในการไล่ล่าความสำเร็จว่าแล้วโซชาก็สามารถเอาชนะใจแฟนบอลเรดเดวิลได้อย่างหมดจดประตูต่างๆที่เขาผลิตได้ทำให้ชื่อของเด็กชายจากนอร์เวย์คนนี้นะครับเข้าไปนั่งอยู่กลางใจของแฟนบอลมากขึ้นเรื่อยๆจนกระทั่งค่ำคืนสุดแสนพิเศษที่คัมป์นูนะครับวินาทีที่ไม่อาจจะมีแฟนผีคนไหนลืมได้แห่งความมหัศจรรย์นั้นไปและถ้าเกมในวันนั้นแมนยูไม่มีโอเล่ กุนนาร์ โซชาก็ไม่รู้ว่าประวัติศาสตร์ฟุตบอลจะเปลี่ยนแปลงสโมสรแห่งนี้ไปมากมายขนาดไหนแชมเปี้ยนส์ลีกถูกบรรจงมอบให้กับพวกเขาจากประตูชัยของโซชาในช่วงนาทีที่ 93 วินาทีนั้นโซชาไม่ต่างอะไรกับเทพบุตรของแฟนบอลที่ลุกมาจากม้านั่งสำรองช่วง 10 นาทีสุดท้ายก่อนที่พี่แกจะยื่นตีนขวาแบบถูกจังหวะพาบอลเลี้ยวเข้าไปตรงตะข่ายซึ่งประตูนั้นเปลี่ยนชีวิตของโซชาไปมากเลยทีเดียวจากนั้นชีวิตของเขานะครับก็วนเวียนอยู่กับแมนยูมาตลอดไม่ได้คิดที่จะมีการย้ายหรือเปลี่ยนแปลงต้นสังกัดแต่อย่างใดทั้งที่บางซีซั่นเขาเองไม่ใช่กองหน้าตัวเลือกแรกของสโมสรบทบาทส่วนใหญ่ของโซชาคือตัวสำรองที่ถูกส่งลงเปลี่ยนสถานการณ์ของทีมซะมากกว่าและมันก็กลายเป็นภาพจำที่แฟนบอลสามารถคาดหวังได้ว่าเมื่อไหร่ที่โซชาถูกส่งลงมา ตัวเขาจะสามารถยิงประตูได้อย่างแน่นอน และด้วยเหตุนี้เองนะครับไม่ใช่เรื่องแปลกใจนะครับว่าทำไมแฟนบอลแมนยูจึงรักและเทิดทูนผู้ชายคนนี้แบบสุดหัวใจ แม้เขาจะไม่ได้มี DNA ของความเป็นปีศาจแดงเลยสักนิด แต่ทว่าด้วยเวลาและความผูกพันของเขานะครับมันค่อยๆหล่อหลอมให้โซชา มีเลือดของความเป็นแมนยูมากขึ้นเรื่อยๆจนกลายเป็นพวกเขาพร้อมทำทุกอย่างเพื่อสโมสรไปแล้ว โซชาไม่เคยแม้แต่จะปริปากบ่นในวันที่ควรได้รับโอกาสไม่เคยออกมาโวยวายผ่านสื่อทุกโอกาสอันน้อยนิด แต่ทว่าเขาทำงานของตัวเองแบบเงียบๆรอวันที่จะได้โอกาสโชว์ฝีตีนและสร้างความสุขให้กับแฟนบอลทางที่ฝีเท้าของแกนะครับสามารถย้ายออกไปเป็นตัวหลักลงสนามเป็นตัวจริงให้กับทีมอื่นได้แบบสบาย แต่กับโซชามันไม่ใช่แบบนั้นในเมื่อหัวใจยอมมอบไปกับสโมสรแห่งนี้แล้ว ก็ขอจงรักกับสถานที่แห่งนี้ตลอดไป ช่วงเวลา 11 ปีกับสถานที่แห่งนี้นะครับต้องบอกว่ามันมากเกินกว่าคำว่าความผูกพันและเป็นยิ่งกว่าบุคคลที่สร้างเรื่องราวต่างๆให้ผู้คนได้พูดถึงคำว่าตำนาน และก็ถูกยกมอบให้กับโซชาโดยที่ไม่ต้องเรียกร้อง แต่เป็นความสมัครใจที่แฟนบอลอยากจะทำให้ในฐานะนักฟุตบอลที่ยิ่งใหญ่ของสโมสรแมนยูตัวเลข 126 ประตูจากการลงสนาม 365 นัดมันอาจจะไม่ได้เยอะแยะอะไรมากมาย แต่มันคือการตอบแทนแฟนบอลจากหัวใจของผู้ภักดีคนหนึ่งรวมไปถึง trophy แชมป์ต่างๆที่เขาเสกมาประดับที่โอลด์แทฟฟอร์ดมันคู่ควรแล้วกับความรักที่แฟนบอลมอบให้เขา แต่ว่าใน part ของความเป็นกุนซือก็ต้องเข้าใจว่ามันไม่สามารถใช้ชื่อเสียงในอดีตมาหักล้างให้แฟนๆบอลต้องยกมือสนับสนุนคุณต่อไปจนตลอดรอดฝั่งได้ ความสำเร็จคือเครื่องหมายการันตีฝีมือ และก็เป็นเครื่องยืนยันได้ว่าคุณเหมาะสมกับสโมสรแห่งนี้ในฐานะผู้นำของเด็กๆในทีมมากมายขนาดไหน ด้วยผลงานที่ผ่านมาความดีความชอบของโซชาบนเก้าอี้กุนซือมันก็มีพอเห็นอยู่บ้าง แต่ท้ายสุดเมื่อผลงานมันไม่เป็นดังที่หวังนะครับผมแฟนบอลก็พร้อมใจจะโห่ไล่ตัวเขา ซึ่งสิ่งที่ supporter เหล่านั้นแสดงออกนะครับผมมันกำลังโจมตีไปที่หัวโขนที่เขาสวมใส่อยู่ ไม่มีใครลากผลงานในอดีตมาหักล้าง แย่ก็ต้องบอกว่าแย่ห่วยก็ต้องยอมรับเพราะภาพที่ออกมาคือหลักฐานชั้นยอด บอลไร้ทรงไร้จินตนาการไร้ความรู้สึกคล้ายคนนอนอยู่ใน ICU รอเพียงถอดเครื่องช่วยหายใจเพียงเท่านั้นก็ตายแล้ว จนกระทั่งถึงวันแยกทางตอนนี้มันก็มีมุมเล็ก ๆ เหมือนกันที่ใจหายกับสิ่งที่เกิดขึ้น แต่สุดท้ายนะครับก็ต้องพยายามแยกแยะให้ได้ว่า ทุกประตูที่เขาเคยทำมากับความเป็นจริงในวันนี้มันมีเส้นแบ่งกั้นอยู่ คลิปวิดีโอที่เขานั่งสัมภาษณ์กับสื่อของสโมสรเสื้อที่เขาสวมไม่ได้มีโลโก้ปีศาจแดงแมนยูแปะที่อกข้างซ้ายอีกต่อไป ซึ่งมันเป็นคลิปที่เชื่อว่าแฟนบอลหลายคนนั่งดูคงรู้สึกไปในทิศทางเดียวกันว่าภาพที่โซชาตาแดงก่ำมีน้ำตาออกมาคลอเบ้าให้เห็นมาสะท้อนเลยว่าเขารักสโมสรแมนยูมากมายขนาดไหน เราจะเห็นได้ชัดว่าเขานี่แหละอยากจะเป็นผู้ที่ดึงสโมสรแห่งนี้กลับมาประสบความสำเร็จอีกครั้ง ชื่อของโอเล่ กุนนาร์ โซชายังคงเป็นที่รักของแฟนผีอยู่แน่นอน ผมกล้าพูดว่าความรักที่เคยให้โซชาไปนั้น ไม่ได้ถูกลดทอนด้วยผลงานในฐานะกุนซือลงไปแม้แต่นิดเดียว อย่าเสียเวลาเชื่อมโยงเวลาจากทั้งสองยุคเลยครับ แม้จะเป็นสถานที่เดียวกันแต่นั่นเป็นคนละห้วงเวลา และบทบาทก็แตกต่างกันไปอย่างสิ้นเชิง จากเด็กหนุ่มไร้ชื่อเสียงข้ามน้ำข้ามทะเลมาเติบโตกับแมนยู พร้อมวีรกรรมที่น่ายกย่องมากมายจนถูกสถาปนาเป็นตำนานอยู่บนหิ้งก่อนจะมาพลิกโฉมกลายมาเป็นบทบาทของกุนซือที่อาจจะล้มเหลวแบบไม่เป็นท่าแต่ทว่ามันคือบทพิสูจน์ชัดเจนว่าโอเล่ กุนนาร์ โซชาเป็นบุคคลที่แฟนบอลเกลียดไม่ลงความรักที่มีให้กับเขายังคงตลบอบอวนและมันคงจะเป็นภาพที่อบอุ่นไม่ใช่น้อยในวันที่ตัวเขานะครับกลับมายังที่โอลด์แทฟฟอร์ดพร้อมกับการต้อนรับจากแฟนบอลที่รักเขาแบบหมดหัวใจเหมือนเดิมนะครับขอให้โชคดีโอเล่ กุนนาร์ โซชาสวัสดีครับและนี่คือขอบสนาม SPECIAL หากดูแลเฟียวฟ้าวเอื้อมนิ้วยาวๆมากดไลค์ให้เราด้วยนะ